อ่าสอนการใช้งานนะครับ เครื่อง อ่าก็ไม่มีอะไรนะครับ มีมีตู้ control นะครับอ่ามันสามารถแยกกันได้ ข้างหลังมันถอดออกได้นะครับ อ่าแล้วก็มีอินเวอร์เตอร์อินเวอร์ก็ถอดออกได้นะครับ อ่าถอดออกได้ โอเค แล้วก็เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ตู้เราก็เปิดตรงนี้เหมือนเดิมเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ อ่าตู้เราก็จะไฟติดนะครับ อ่าอ่ามอเตอร์ก็จะล็อกกึกนะครับ จะได้ยินเสียงมอเตอร์ล็อก อินเวอร์เตอร์เราสามารถเปิดได้เลยนะครับ เสียบแล้วก็เปิดได้เลย นะครับ ก็อย่าลืม อย่าลืมเปิดนะครับทำงานก็อย่าลืมเปิด ปรับความเร็วรอบที่ ที่หน้าเครื่องนะครับ ปกติมันก็จะประมาณ สี่ร้อยนะ เปิดไว้ได้เลยนะครับ เสียบปลั๊กเปิดไว้ได้เลย โอเคอ่า ไม่จำเป็นต้องเอาไปไว้ห่างนะครับ เอาไว้ใกล้ๆกันได้เลย นะครับ โอเค เครื่องก็จะเปิดมาแบบนี้ ตอนแรกเครื่องเปิดจะเป็นแบบนี้ก่อน นะครับ จะปุ่มรีเซ็ตจะติด อ่า ถ้าปุ่มรีเซ็ตกระพริบแบบนี้แสดงว่าเราจะยังใช้งานเครื่องไม่ได้นะครับ มีแค่ เอานี้กดสามารถกดที่หน้าจอได้เลยนะ อ่า แล้วก็กดปิด มันก็จะหยุดนะครับ อ่า ตอนนี้ก็คือจะพร้อมใช้งานละ โอเคเนาะ อันนี้คือการเปิดเครื่องนะครับ